สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox แบบสุ่ม map เล่นกันนะครับ โอเคครับไปกันเลย map Shark Bite 2ครับ โอเคเราจะเล่น map Shark Bite 2นะครับ ไปเฮ้ยมันคริสต์มาสอยู่อีก Abracadabra โอเค อะไรเราเรียนต่ำแล้วกัน โอเคโหลดอยู่ มาแล้วครับ ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ ใครวะไม่รู้จักฮาแลนด์เหรอ ไม่รู้ไม่ดูบอล <laughs> โอเคครับไป เฮ้ย เห็นอาดิดาสแล้วตอนกลางคืนแล้ว โอเคครับไป โอเค เกมกำลังจะเริ่มนะครับ 5 4 3 2 1 โอเคไป ชนะชนะเฉย โอเคครับ ฉลามเป็นฮาแลนด์ด้วยนะ โอเคครับไปไปไป let's go สุ่มคนเป็นฉลาม โอเคผมไม่ได้เป็นฉลาม โอเคครับไป let's go ครับทุกคนครับผมไม่เจอฉลามเลย ฉลามมันหายไปไหน เออฉลามออกเกมเหรอน่าจะใช่ โอเค โอ้โห อันดับหนึ่งตลอดเลย โอเคครับ นี่เห็นเลต้าครับ ผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนจริงๆ โอเคไป ตัวละครผมโคตรเฮ้ย อะไรอ่ะชิงช้าสวรรค์ เฮ้ย โคตรเร็วไหนลองดูดิ เปล่า เอาเวลาหมดแล้ว เอาด่านผ่านระเบิดด่านผ่านระเบิด เล่นด่านการอยู่รอดของนั้นมันด่านที่ตอนแรกผมไม่เจอฉลามนี่นะ แล้วคราวนี้ผมจะเจอฉลามไหมเนี่ยสมมติเป็นฉลาม นี่มันก็ไม่เป็นผมหรอก อะ ฮะ เฮ้ย เอาจริงดิไม่เคยเป็นฉลามมาก่อนเลย มาลองเป็นกันดูนะครับ ลงมาก่อนดิ เอ้ย ลงมา โอเค โอเคครับ 5 4 3 2 1 ไปกัน ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเริ่มต้น โอเค เฮ้ยมันมีคนยิงใส่แต่ก็ยิงไม่ได้หรอก โอเคเฮ้ยควบคุมยาก อะไรเนี่ย หันหน้าด้วยกันเดิน ไปข้างหน้า ควบคุมยากมากเลยทุกคน เฮ้ย มันเริ่มเห็นผมกันแล้วเนี่ย มันยิงกันมาแล้ว แต่มันยิงไม่โดนหรอก ควบคุมยากมาก หันซ้ายหันขวา เฮ้ย หันขึ้น โอเค หันขึ้นได้แล้ว เฮ้ย มันยิงกันแล้ว มันยิงกันแล้ว เฮ้ย มันเห็นได้ไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว มันเห็นได้ไงเนี่ย โอเค พรางตัว พรางตัวเราหนีไป โอเคครับ ยังไม่มีใครหาเราเจอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันหาเราเจอ เฮ้ยเฮ้ย มันเห็นเราได้ไงเนี่ยทุกคน เออเฮ้ยมีสีเหลืองๆอะไรอะคนอ๋อคนไปจับคน พังเสาพังเสาดีกว่าพังเสาให้มันทำลาย โอเคครับไปไป อ๋อผมลืมบอกเลยคลิปนี้จะยาวประมาณ10 นาทีนะครับโอเคไปเลย มันยิงมาไม่หยุดเลยฆ่าใครยังไม่ได้สักคนเลยหลบ หลบกระสุนตึงๆหลบกระสุนตึงๆโอเคตายเรียบร้อย โอ้ย ผมแกะเอาไปเล่นเล่น งั้นแมปที่เราจะไปเล่นแมปต่อไปก็คือแมป การติดเชื้อรอยยิ้มครับ โอเคไป เกมนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะครับแต่ว่าเคยเห็นคนเล่นอยู่ เนี่ยก็พอรู้อยู่ว่ามันเล่นยังไง โอเคหยิบไม้ หยิบ เขาหยิบฮะ เปิดอาวุธดูดิ ไม่แบตอุปกรณ์ เอาอุปกรณ์แล้วไม่ใช้อ่ะกดอ๋อโอเคได้ละ ไปเข้าไปดูกันเลย อะไรอันนี้ห้ามเหยียบถ้าเหยียบจะกลายเป็น แต่อันนี้ไม่แบบพวก R63 infection หรือแบบ อะไรนะ Nico infection เนี่ยแบบมันเหยียบแล้วเลือดลด อันนี้คือมันเหยียบแล้วเป็นเลยอะแย่มาก เราจะไปยุ่งกับมันไหมไปไปไป เออมันขึ้นบันไดอะไรอยากไปบ้าง งั้นเดี๋ยวปากกลัวไป ปากกลัวชะฮะอะไรนะฮะ เนี่ยมันติดมันโดนครั้งเดียวเป็นเลยครับนี่ อะไร ตีไงอ๋อนี่ไง นี่ไงเอาเพื่อนเราเป็นอยู่แล้วไปเดินไปไปนี่ไง มานี่มานี่ ไม่โดน เออได้แล้วเพื่อนได้มาแล้วไปไปไป โอเคอะไรอะ ท่าเหล็ก ยาเหล็กคืออะไร กินไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่อ๋อมีอะไรวิ่งเร็วขึ้นเหรอ น่าจะวิ่งเร็วขึ้นนะทุกคนอันนี้อะไรเนี่ย ห้ามกระโดดอะไรกระโดดกระโดดก็ว่าไม่ได้มีอะไรดิ โอ้หาเข้าไปในหลุมดำอ่ะเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย โคตรหลอน มันบอกให้ผมออกไปอ่ะออกไปก็ได้ ไม่ดื้อไม่ดื้อ โอเคไปเอ้ามันออกไม่ได้อ๋อนี่ไงประตู เราจะไม่ดื้ออะไรเนี่ยภูเขากำลังถล่มคืออะไรทุกคน ไม่เคยเจอมาก่อน เฮ้ยมานี่ดิ เออ จับเข้ากำแพงอย่างนี้แหละ เออ เอาออกเกมแล้วนะ น่าจะออกเกม ไม่มีใครเป็นมนุษย์เลยเหรอเนี่ย โอเคทุกคนเอ้ยมันมีอยู่ตรงนี้ โอเค ได้ ตายไปก็จะได้เป็นมนุษย์ โอเคเป็นมนุษย์แล้วตรงไหนที่มันไปไม่น่าใช่ตรงนี้ ตรงนี้เปล่าไม่น่าใช่ลืมหยิบไม้แบตเอ้ยไม้อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะไม้ เบสบอล ไป กระโดดข้ามไปกระกัวทาม เฮ้ยอย่าอย่าอย่าขอโทษขอโทษ เราจะไม่หาเรื่องกันนะทุกคน เอามาสิเราต้องหาเรื่องแล้ว มันตะลุมบอนกันเนี่ย มาดิ นี่ คืออันแถบข้างล่างคืออะไร เลือดเหรอ ไม่น่าใช่นะไม่ได้โดนตีเลย ไม่คืออะไร แต่มันลดลงเรื่อยๆทุกครั้งที่ตี เลือดฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ใช่ มันคืออะไร ลองตีให้หมดดิ อ๋อ มันคือเลือดของไม้เบสบอล ไม้แตกแล้ว ไปเอาไม้ใหม่ก่อน โอเคครับ ไปเอาไม้ใหม่แล้ว โอเค หยิบมาใหม่ ไป เฮ้ย มีขวางการขวางด้วย โอเค ผมตี ผมตี อย่าเข้าไปเว้ย ไม่ ไม่เป็นไร มันก็สนุกกันกับการเป็นทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ เกิดการตะลุมบอนขึ้น มานี่ เออ มานี่ ดันเข้ากำแพงนะเข้ากำแพง เฮ้ย โดนตี เอามานี่ มานี่ ดันเข้ากำแพงดันเข้ากำแพง เฮ้ย มีอะไรไม่รู้ทิ่มตูด ไม่สิทิ่มหลัง นี่ไม่แคร์ไม่แคร์เอาต่อ เฮ้ย finish food เหรอ เอาเรียบร้อยครับตาย เออ โอเค ไปเดี๋ยวมาเริ่มใหม่อีกรอบ ไปตะลุมบอนกัน ให้มันหยิบขวดได้ไหม โอเค หยิบได้แล้ว เดี๋ยวเราตีขวดเดียวมันจะแตกไหม มานี่ ตีไม่โดนเลย ตีไม่โดนเลย เออ ตีโดนแล้ว เออ แตกไป เอ้า เอ้า ทำไม เออ ไม่เป็นไร เออ จะตาย จะตาย โอเค เอ้ย ยังรอด ยัง โอเค ตาย นี่ตายท่าฉีกขาตึงๆทำไมตายแล้วมันเป็นน้ำแข็ง น่าจะคริสต์มาส แต่มันหมดคริสต์มาสไปแล้วทุกคน อะไรเนี่ย โอ้ยต้องรออีกประมาณ30 วิ ไม่รอแล้ว ไป อยากได้ขวด อันนี้คือปุ่มอะไรเนี่ย เปิดปิดประตูตรงนั้นเหรอ อะไรไม่ใช่หรือเปล่า ไม่น่าใช่หรือใช่ กดเปิดปิดไม่ได้แล้วตอนนี้ โอเค <coughs> ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เฮ้ย เปิดหน่อย แล้วทำไมมันฉันแทบไม่มีผู้ติดเชื้อเลยเนี่ย เฮ้ย ห้องบันไดอะไรเนี่ย เฮ้ย อาจจะมีแบบพวกอาวุธพิเศษ เฮ้ย ตรงนั้นมันสีขาวๆคืออะไร มันคืออะไร ลองไปดูได้ไหม มันคืออะไร teleport เหรอ หรือว่าที่เก็บปืนแล้วนะ ถ้ามีตัวหัวใหญ่ตามมา โอเค ลงไป ฮะ เอ้า มันคือน้ำยาติดเชื้อเฉย อะไรเนี่ย โอเค จะครบ10 นาทีแล้วทุกคน โอเค ตาย เดี๋ยวไปเกิดใหม่ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ